别是非了，那出些杂事去，害得我凄凉半碎，从此我靠伤心这真叫是是打打来打去，还是啊，老汤伯伯好哩。哪样你会再错了？哦、啊，因老我这个再错了，但得苦逼煎杀过，才会知错那错。难道你再错？<吒><吒>啊，老汤是一个姑娘，唔，多好个出事了。了老汤伯伯真是好相信的人。 สุดาหลานที่หลี่ซีก็คุ้มใจ了นี่แกด่าแกนี่แกกินปลาลอง将来ฟังไอ้壮男ไอ้เจ้าแกแกเจ้าใส่สุดาจี้แข็ง啊为了救男ไอ้ท่ากันกาจีส่วนฟังช่วยแต่กินจีไปจีซานก็รู้สึกว่านี่เด็กว่าชอบหนุนนะเขาแกนี่หน้ามันกว้างโลว่าสีจะยังจะรู้พะก็ไม่ได้แต่แม่แม่ได้กินซานเลย 这咪来叫做老宋啦！好，好，好，叫做老宋上好。老宋，嗯、啊，好，给你哦。啊，是奶奶哦，那桥路好，那车总是坐呢。哎呀，那骑老早了嘛，今天你还去其他嘛嘛嘛嘛？老宋、啊。啊 I'm up yep. เรากินจิกสุตาลันเาขานั่งหลีเลยตึ้งหลายคือนนี้ก็เราแก่ขาแกนี่ไรก่ต้องสิอขี้อ่ะสีตายืกกินกัซานี้ว่าตอนไรทำนำเสียวเดี๋ยวเนื้อได้ัยังจีแล้ามนมีอะไรแน่นอนแน่นอนเลือดตกชน清จ้ะยีีีเดแล้วก็วางัจะเสียเลยละวเมียลลว่าไเเสียวเลย

เี่ต่อวัแรกวันแรกที่มันจะงเียนะเีว่าจน้อโอเสียจมขี้ไล่เลยู่สีลกโนัก้อเสเีลูกใครแม่ใจลูกคม่ใจใจน้ครันจิใจกันแม่ใจเจ้ว่าจะกะอตาล้วมเสีอากอ่ะอตาลูกขออลูกขอแค่เชนแค่น 好，等来吃。